แล้วเวลาขายเขาเอาตังค์เนี่ยลุงเอาตังค์ใส่ไว้ที่ไหนเวลาขาย
ลุงแขนคอไว้เลย
อ่า
ปุ๊บถอนพับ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 
มีกระเป๋าแกนี่ไงกระเป๋าแก
พับพับพับ
แล้วมืออย่างนี้ทอนเงินยังไงอ่ะ
โอ้ยเก่ง
โหทอนไวด้วยนะ
ไว้
หยิบไวด้วยนะ
ก็สมองดีดิสมองมันทำงานอยู่เรื่อย
ทอนยังไงอ่ะอยากรู้เขา
โอ้ยกันนั่นเลยลุงไม่อยากจะ
นับไวด้วยนะ
นับเงินเนี่ยนะ
พูดให้ฟัง
อ่า นับเรียบร้อยเลยนะ
ลุงไม่อยากพูดให้ฟัง
ไหนลุง เขาให้มาอย่างเงี้ยแล้วเวลาลุงนับเงินลุงนับยังไง
ฮะลุงทำไม่เป็น
นับยังไงหนูอยากรู้ ลุงทำไง
ดับอยากอะไรดับ พูดโทษนะครับผม
ไม่เป็นไรครับ
โทษ
เวลาลุงขายอ่ะลุงยืนถูกไหม
ฮะ
อ่ายืน
อะไรนะ
ยืนแล้วเขาให้เงินมาเนี่ยเขาทอนยังไงลุงทอนยังไง
จะอยากอะไรกับทั้งนี้ที อย่างนี้ทีเอา200น้องนุ่ง
อ่า
เอา300ก็เอาอีกก็ได้นี่400กัน
ไหนลุงลองยืนหน่อยดิถ้าลุงยืนขายอ่ะ
ถ้าลุงยืนขายลุงทำยังไง
เวลาแกยืนเดี๋ยวบอกเรียกเขาเรื่อยเรื่อย
ลุงคนดี นายกระเป๋ามาที่ผมจะเข็นคอให้ดู
ไหนกระเป๋าอยู่ไหนกระเป๋า
ในข้างหลังของแกนั่นไงลายทหาร
อย่าทำดูให้ดู
นี่กระเป๋าลุง
เออนั่นแหละ
โอ้ยแต่
โชว์ให้ดู
อ่าทำไงทำไง
โชว์ให้ดู
เอ๊ะ ปึ้ง มีซิปด้วย อ่าใส่ปุ๊บ
แม่ค้าเขาต้องไม่เขาไม่ต้องนำเงินเราเขาไม่ต้องเก็บดีด้วยเขาก็แม่ค้า เขาก็ทำ
สมมติว่าลุงต้องทอนหนู200ปึ๊บ <laughs> จริงเหรอ
จบครับผม
อ้าวก็จริงอ่ะ แกไม่ให้ใครไปช่วยแกนะ
พอหรือเปล่าครับอู้ยังอีกรอยหนึ่งครับผม
ขาดอีกร้อยนึงมา
ไม่ให้คนเห็นเงิน
จริงเหรอ ไม่ให้คนเห็นเงินเลยเหรอ
ไม่เห็นหรอก
แล้วลุงก็จะแขวนอย่างนี้ตลอด
แข็งตลอด
แล้วลุงก็เข็น
แกอยู่นี่ตลอดทั้งแก
จับใส่ก็ได้มันจะยากอะไร จุบตาเห็นไม่ใช่คนตาบอด
เออ
คนตาบอด เอาออกอีกก็ได้
เออเห็นไหม
ถ้าเป็นเหรียญบาทอ่ะ
แล้วถ้าเป็นเหรียญอะ
เรียนมาก็ทำอย่างนี้ได้ปุ๊บจับเอาเลย ทำเร็วๆไม่เร็วทำช้าไม่ทันเขา
มีเหรียญไหมมีเหรียญไหมให้ลุงทำให้ดูซิ นี่โอ้โหเหรียญเหรียญใส่มา
2 บาท
3 บาท 4 บาท 5 บาทก็ได้
ทอน2 บาทเหรียญนะ
ตาม ธรรมดาเราทอนนะทอนให้เขาเราดูไว้เร็วนะ ดู
อันนี้ทอน2 บาทนะลุงไหนทอนใหม่นี่ 2 บาท
ฮะ อะไร
เหรียญ2 เหรียญ
เหรียญ2 เหรียญ
ในกระเป๋าอ่ะ
เอาจากในกระเป๋ามาให้หนู2
เป็นไร
บาทสมมติว่าต้องให้หนูอีก2 บาท เออ2 บาทจริงๆด้วยอ่ะ
โอเค โอ้ย ขี้เกียจแสดงมากเลย
เอ้ยเก่งเก่งเก่ง
เมื่อย
เหรอ โอ้
ตาของดูไว้ก่อน
อืม
ไม่ใช่ว่าเรา ไปเอาตาไปทางอื่นแล้วไปจกหาเงินเนี่ยมันช้าอย่างนั้น เราต้องคิดดูก่อนเขาว่าเราหัวกันคานะ
อ๋อ ลุงไม่ได้เรียนหนังสือไม่เหรอ
ก็ลุงไม่ได้เรียนนะวะ
แล้วทำไมคิดเลขเร็วอ่ะ
มันก็ขายของประจำประจำประจำมันความเคยชินไง
ก็มัน นับถึงล้านถึงหมื่นถึงแสน นับได้เลยว่ะโอ้เก่งเติบอยู่ ความจำดีนะ
อืม
ความจำดีลงนะ
แล้วพอลุงขายมาได้แต่ละวันเนี่ยลุงเอาไปฝากธนาคารไหมคะ
ไม่ได้ผาก
ฝากแต่พี่น้องอะก็พอแล้ว
เก็บไว้ในตัวเนี่ยอย่างนั้นอย่างนี้นะครับชอบสนุกไปลุง
เหรอ ชอบสนุกยังไงอ่ะ
ชอบยังไงดอกชอบ เห็นมีเงินในทำงานได้เงินเนี่ยก็สบายใจหน่อย
แล้วลุงวันวันหนึ่งลุงกินอะไร
ครับผม ก
ลุงกินอะไรลุงใช้จ่ายอะไร
็กินพออิ่มๆแล้วก็อยู่ไป
ใช้จ่ายอะไรก็ เอ็มร้อยเป๊ปซี่น้ำเขียวแค่นั้น
ได้อาบน้ำ แค่นั้นเอง
กับข้าวก็
อาบน้ำแล้วก็
ทั่วๆไปน้ำพริกปลาทูของชอบ
เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ก็นอนเปิดพัดลมเล่นเฉย
แล้วเวลากินข้าวต้องมีคนป้อนไหม
โอ้
ตักเองเลย
โหตาเกียงยิ่งไวเลย
เหรอ
เออไม่หกด้วยนะ
อุ้ยตังเนาะตัง อู้ลืมเอาตังให้เขาเลยเอา
เออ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 
โอ้ยลืมเบรกคุยลืม
แม่แบบคล่องมากเวลาอาบน้ำลุงอาบยังไงอาบเอง
อาบเองได้ลูกนะ
ทำทุกอย่างเองได้หมดเลย อาบน้ำใส่เสื้อผ้า
ได้ทำได้
เหรอ ไม่ลุงเก่งจังแล้วลุงแปรงฟันไง
ได้
เออ
โอ้ยง่ายมือเบาๆสับซ้ายสับขวาก็ได้จะทำหรือไม่ทำแค่นั้น
เออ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  นี่ลุงไปได้แบบ ทำไมลุงถึงเป็นคนมองโลกในแง่ดีแล้วก็กำลังใจดีแบบนี้
โอ้ตอน
ชีวิตไม่เคยทุกข์เลยเหรอ
ไม่เคยเลยครับ
ทำไมอ่ะ
มีแต่จะเดินหน้าไปเลย
หรอไม่รู้สึกว่าเราพิการเราทำไมเป็นแบบนี้
ไม่คิด ถือว่าลุงทำงานได้ทุกอย่าง เลยลุง
ลุงไม่ยอมแพ้ต่อ
ไม่ยอมแพ้ใครเลย
เคยลุงเคยเจอคนที่เขาไม่มีแขนไม่มีขาหรือว่าเขาอาจจะพิการน้อยกว่าลุงด้วยซ้ำอ่ะ แล้วเขาไปนั่งขอทาน
เห็นเยอะแยะไป
เออลุงเคยคุยกับพวกเขาไหมเคยบอกไหม
ก็ไม่คุยกับ
หรือเขาเคยมาเข้ามาถามลุงไหมทำไมลุงทำอะไรได้ขนาดนี้
เขาก็ไม่เคยมาถามลุงลุงก็ไม่ถามเขาก็ลุงคิดว่าคนเรามันเหมือนกันเหรอลุงก็คิดว่านี้ก็จบ
หนูจะบอกว่าถ้าพวกเขาเปลี่ยนมาแล้วมาทำอย่างลุงนะ หนูว่าเขารวยไปกันแล้วอะ
ฮะ
ถ้าคนที่เขาพิการแล้วแบบ แล้วเขามาทำอย่างลุงอะหนูว่าเขาจะมีตังค์
เขาทำไม่เป็นนี่วะ ก็เขาทำไม่เป็นคนเราจะทำมันไม่เหมือนกันนะครับ ลุงคิดว่าอยู่ในใจของลุง
แล้วถ้าลุงจะต้องแบบสมมติว่าหนูสมมตินะสมมติว่าหนูพิการ
ครับผม
นะ
พูดออกมาเลย
แล้ว หนูก็จะมาบอกว่าลุงสมมติว่าหนูก็ไม่มีแขนเหมือนกันนะแต่หนูอาจจะมีแค่ขาหนูพิการแขนแต่หนูมีขา
แล้วมี
เนี่ยทำไมลุงทำได้อย่างนี้ลุงเก่งจังเลยหนูอยากทำได้เหมือนลุง ลุงจะสอนหนูว่าไงลุงจะบอกหนูว่าไง
ว่าไงนะ
ลุงจะ
ว่าไงพูดมาอีกทีเมื่อกี้ต้องฟังให้ชัด
สมมุติว่าหนูพิการไม่มีแขนแล้วหนูก็นั่งขอทานอยู่
แล้วไม่ได้
แต่หนูมีขานะ แล้วหนูก็เห็นลุงเนี่ยเดินขายพวงมาลัยอย่างเงี้ยแล้วหนูก็เข้ามาบอกลุง ลุงเก่งจังเลยอ่ะลุงทำได้ไงอ่ะหนูอยากทำได้เหมือนลุงบ้าง ลุงจะแนะนำหนูว่าไง